สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งนะครับมา เปลี่ยนแกนให้กับลูกค้านะครับผม นะครับเพราะแกนมันเบิดนะครับ มันก็จะบด บดเข่านะครับมุนติดเผานะครับ เหนียว นะครับเนี่ย ขาใช้งานมาแล้วนะครับสามปีกว่า นี่ครับผม เกี่ยวช่วงเขามันดัดเขาบ่ออกนะครับ มันก็จะกัดที่ตรงนี้นะครับ ข้อเกี่ยว เลยเป็นตัวไม้นะครับเนี่ย นะครับ ตัวเก่ามันจะ ตัวนี้อาการกัดอยู่ตรง ข้อนะครับ นะครับ ลูกค้าก็ใช้บริการมานะครับ ตัวนี้สามปีนะครับผม
ยังกินแล้ว
ลูกค้าใช้งานหลายนะครับ ลูกค้าก็เลยเอาลงสองเครื่องนะครับก็ใช้ดีนะครับ จึงบอกต่อนะครับ บริการดีจึงเกิดการซื้อเพิ่มนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด ไลค์กดแชร์นะครับ ผลงานนะครับ ที่ช่างโต้งซ่อม นะครับ แต่ละอาการนะครับ สามารถ เบิ่งไว้เป็น ประสบการณ์นะครับ ผมหรือว่าเป็นเกร็ดความรู้ครับเพื่อนๆที่มีเครื่องสีข้าวน้อยนะครับ เวลามันเสียเขาก็จะได้รู้ นะครับ เกี่ยวกับ การซ่อมนะครับ จะได้รู้ถึงว่าอาการนี้มันน่าจะเสียตรงนี้นะครับผม นะครับ ฝากติดตามด้วยครับเพจเครื่องสีข้าวน้อยนะครับ ไข่มุกสยามนะครับ หรือ
เอาท้องไร่รถมึงงั้น
ศูนย์ซ่อมเครื่องสีข้าวอุดรช่างโต้งนะครับผม รับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่เครื่องสีข้าวเล็กทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม ยินดีให้คำปรึกษาและบริการนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด ห้านะครับ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่นะครับ นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับผม ต้องการอยากได้อะไรชิ้นใดนะครับ หรือว่า ติดปัญหาอาการ แก้บ่ตกนะครับ สอบถามได้นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาและบริการนะครับผม สวัสดีครับ